ขี้หลงทางไปทีไรไปผิดทุกทางเลย รู้ไหมคะว่าความสามารถในการไปถูกทางเลือกทิศทางที่ถูกต้องจำทางได้เนี่ยภาษาอังกฤษคือคำไหน ด้วยเฉลย เขาใช้คำว่า sense of orientation sense of orientation orientation เน้นเทนะคะ แล้วมันใช้ยังไงคะ ทุกๆ ครั้งที่เจอศัพท์ใหม่ให้ถามตัวเองว่ามันพูดยังไง ฉันจะเอาไปใช้พูดอ่ะเพราะว่าถ้าเราตอบไม่ได้ แปลว่าเราพูดไม่ได้ค่ะ ดังนั้นพลอยมีตัวอย่างประโยคมาให้นะคะสามประโยคด้วยกัน ก็คืออันที่หนึ่งค่ะ ฉันเป็นคนที่จำทางได้ดี ไปแค่ครั้งเดียวเนี่ยจำได้หมดเลย หลับตาเดินได้เลย ภาษาอังกฤษก็คือ I have good sense of orientation. I have good sense of orientation. คำว่า good นะคะ ถ้าเบื่อนะอยากใช้คำอื่น สามารถใช้คำว่า excellent excellent ที่แปลว่าเลิศนะคะ I have excellent sense of orientation. I have excellent sense of orientation นะคะหลับตาเดินได้เลยสบายมากตามฉันมาไม่หลงแน่ แต่เพื่อนเราค่ะ เพื่อนเราที่ชอบพาเราไปหลงทางนะคะ เราจะเปลี่ยนจากคำว่า good เป็นคำว่า poor ค่ะ poor ไม่ได้แปลว่ายากจนในที่นี้นะคะ poor ที่นี้ก็คือมี sense ในการจำทางดูทางได้น้อยมากๆนะคะ และภาษาอังกฤษพูดว่า she has poor sense of orientation. She has poor sense of orientation. ทีนี้ก็พูดถึงเพื่อนไปแล้วเนาะ อยากจะมาเล่าเพื่อนอีกคนนึงนะคะ เป็นเพื่อนที่ใกล้ตัวมากๆ อาจ <laughs> จะอยู่แถวนี้หรือเปล่าเป็นเพื่อนที่ไม่รู้ทางเลย เดินอยู่ในตึกเดียวกันเนี่ย บางทีก็เลี้ยวผิดนะคะ บางทีก็ไปผิดห้องนะคะ อ่ะ เนี่ย แบบนี้นะคะ เราจะอธิบายเพื่อนคนนี้ว่า she has no sense of orientation. She has no sense of orientation. และเพื่อนคนนี้ไม่ใช่ใครหรอกค่ะครูพลอยเองค่ะ <laughs> I have no sense of orientation. I have no sense of orientation. ทีนี้เราก็รู้แล้วนะคะว่าจะใช้คำว่า sense of orientation ยังไง เพราะว่าอยากรู้จังเลยค่ะ ว่าสาวๆหนุ่มๆในที่นี้เป็นคนจำทางจำทิศได้ดีไหม ถ้าใครจำได้ดีนะคะ เขียนบอกหน่อย แต่ถ้าใครจำไม่ได้เลยนะคะ เหมือนพลอยนะคะ ก็พิมพ์ประโยคสุดท้ายได้เลยค่ะ She has poor sense of orientation. <coughs> Sense ก็คือ sense of orientation, sense of orientation หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเป็นเพื่อนที่ไม่รู้ทางเลย เดินอยู่ในห้องนะคะ เลี้ยว